สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มีพี่สมาชิกนะครับเอาเครื่องปริ้นมาซ่อมเครื่องนี้จะเป็นเครื่อง A สาม ลูกค้าบอกไม่ได้ใช้งานนานเดี๋ยวเราจะลอง print test ดูก่อนนะครับผม เราจะเปิดเครื่องขึ้นแบบนี้เพื่อที่จะดูการปริ้นนะครับ ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับผมเราใช้ทิชชู่นะครับ ปิดเซ็นเซอร์ไว้นะนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ปิด อ๋อตัวนี้เครื่องมีปัญหานะ ตรงนี้พี่เขาน่าจะแกะมานะครับ เครื่อง error ตรงนี้นะครับผมเห็นไหม นี่ครับ ตรงนี้มีโอกาสปั๊มเสียนะครับผมมีโอกาสปั๊มเสียนะ นะครับ เครื่อง error นะครับ เครื่องนี้นะ ไฟกระพริบสองดวงตรงนี้นะครับ มีโอกาสปั๊มนะครับ มีโอกาสเป็นที่บอร์ดนะครับผม เครื่องตัวนี้น่าจะเคยแกะมานะครับ ดูจากลักษณะสายแพรนะครับ เห็นไหมสายแพรไม่เรียงกันนะครับ ลักษณะเครื่องเนี่ยเหมือนเคยแกะเหมือนโดนแกะมานะครับ สาย encoder นะครับ แตกนะครับผม สาย encoder แตกนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับว่าอาการ error จะหายไหมนะครับ นี่นะฮะเห็นไหม ปั๊มขยับมาอยู่ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ขยับมาอยู่ตรงนี้นะครับ ปั๊มไม่ทำงานนะครับ ปั๊มเสียด้วยนะตัวนี้ หัวพิมพ์ไม่ได้ใช้งานนานนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าจากวิเคราะห์ตามอาการอาจจะต้องเสนอลูกค้าก่อนนะครับว่า ถ้า ซ่อมปั๊มนะครับ เปลี่ยนหัวพิมพ์เนี่ยนะฮะราคาจะประมาณไหนนะครับ ตรงนี้เราจะเสนอลูกค้าก่อนนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นอาการแบบนี้นะครับ เราวิเคราะห์ได้หลักๆ ก็คือปั๊มหัวพิมพ์บอร์ดนะครับ ผมสามอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เสนอลูกค้าก่อน เราไม่ต้องไปรื้อไม่ต้องไปแกะนะครับ เราเสนอลูกค้าก่อนเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยไม่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องมีปัญหาต้องเสีย เราเสนอลูกค้าดูก่อนว่าลูกค้าจะซ่อมไหมถ้าลูกค้าจะซ่อมเนี่ยนะครับผมเราถึงจะทำการแกะแล้วก็ซ่อมนะครับ เพราะว่าถ้าแกะไปแล้วลูกค้าไม่ซ่อมเราต้องมาประกอบอีกนะครับ มันโอกาสที่จะทำให้เครื่องมีปัญหาเสียหายได้นะครับผม